คำเตือนเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องไม่ได้สนับสนุนการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ทางช่องเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้น ดูแล้วชมแล้วก็อย่าอยู่เฉยๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งข้างล่างให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีทุกคนครับพี่น้องครับมาแล้วมาแล้วนะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับหวยวันที่ ยี่สิบสอง ครับเดือน ห้าปีหกเจ็ดนะครับเนาะ นี่ก็เสียตัวใดครับมาเบิ่งกันครับพี่น้องครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งข้างล่างให้สัญญาณนะครับ บ่พลาดคลิปต่อไปนะครับเนาะ แต่อย่าลืมพี่น้องครับอย่าลืมครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่บ่ อ่าบ่เลื่อนผ่านโฆษณานะครับเนาะพอเห็นโฆษณาแล้วก็จะเลื่อนผ่านนะพี่น้องได้อย่าเลื่อนผ่านเลยครับผม ก็ให้กำลังใจกับสังเกตนะครับเนาะ รายได้ก็มาจากการที่พี่น้องบ่เลื่อนผ่านโฆษณาเลยครับพี่น้องครับ ครับขอบคุณหลายด้วยครับเด้อที่บ่เลื่อนผ่านโฆษณาครับผม นะครับเนาะเป็นไปได้ครับพี่น้องงวดที่แล้วมีผู้ได้เข้าเลยครับผม งวดที่แล้วมีผู้ได้ถือเลยเนาะพี่น้องเนาะให้สี่เจ็ดนะครับเนาะ สองตัวตรงๆให้สี่เจ็ดนะครับเขาสี่เจ็ดตรงๆนะครับเนาะก็ดีใจครับพี่น้องที่ซื้อนะครับเนาะเสียใจครับพี่น้องพี่น้องที่บ่ซื้อนะครับบ่ได้เงินนะครับเนาะ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะหวยจอดตัวใดก็มีวิโหนะครับเฮาก็เฮ็ดเฮาก็บอกตามแนวทางนะครับพี่น้องเนาะ นะครับผมครับมื้อนี้เสียใจด้วยพี่น้องครับเพื่อนครับผม ไปดูกันครับผม ครับมาเรื่องครับพี่น้องครับสุดซีโตนะครับเนาะ สุดซีโตครับหวยลาวพัฒนาครับหวยวันที่ยี่สิบสองเดือนห้าปีหกเจ็ดครับพี่น้องครับ สุดซีโตก็เดินต่อไปนี้ครับพี่น้องครับ หกสามศูนย์สาม หกสองเก้าสาม เจ็ดสามเก้าสาม แปดสามหนึ่งสามครับพี่น้องครับ นี่คือแนวทางหวยลาวพัฒนาครับหวยวันที่ ยี่สิบสองครับผมเดือนห้าปีหกเจ็ดครับพี่น้องครับ สุดซีโตก็เดินต่อไปนี้นะครับเนาะ หกสามศูนย์สามหกสองเก้าสาม เจ็ดสามเก้าสาม แปดสามหนึ่งสามครับพี่น้องครับนี่คือชุด ตรงๆนะครับเนาะชุดตรงๆซีโตนะครับเนาะเมื่อเบิ่ง ชุดซีโตนะครับตัวเด่นที่ช่วยจับให้นะครับเนาะ เขามีหกสองเก้าสามแปดสามหนึ่งสามครับพี่น้องครับนี่คือชุดที่ช่างยศจับไว้ให้นะครับเนาะมักกะจดไว้แคปไว้ครับบ่มักกะผ่านนะพี่น้องครับ ครับมาเบิ่งครับพี่น้องครับชุดสามโตนะครับเนาะ ชุดสามโตครับแนวทางหวยลาวพัฒนาครับหวยวันที่ยี่สิบสองเดือนห้าปีหกเจ็ดครับพี่น้องครับ กระแดงต่อไปนี้นะครับเนาะชุดสามโตครับ สามศูนย์สาม สองเก้าสาม สามเก้าสาม สามหนึ่งสามครับพี่น้องครับ สามศูนย์สาม สองเก้าสาม สามเก้าสาม สาม หนึ่งสี่ครับหนึ่งสี่ สามหนึ่งสามครับพี่น้องครับสามหนึ่งสามนะครับเด้อ นะครับเนาะ ชุดสามโต ก็มีสามศูนย์สามสองเก้าสาม สามเก้าสาม สามหนึ่งสามนะครับพี่น้องครับ สี่โตนะครับพี่น้องมักตัวใดพี่น้องก็เลือกเอาครับพี่น้องครับ มันมีไฟหูดอกพี่น้องหัวสอบใดนะครับเนาะทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเนาะครับพี่น้องครับ กลับมาเบิ่งครับพี่น้องครับชุดสองโตนะครับเนาะ ชุดสองโตครับแนวทางหวยลาวพัฒนาครับหวยวันที่ยี่สิบสองครับ เดือนห้าปีหกเจ็ดนะครับเนาะชุดสองโตกระแดงต่อไปนี้ครับ ศูนย์สามเก้าหนึ่ง เก้าสาม หนึ่งสามครับ ศูนย์สาม เก้าหนึ่ง เก้าสาม หนึ่งสามนะครับเนาะ นี่คือกฎเหล็กครับพี่น้องครับใครก็ทำได้นะครับพี่น้องครับ มักกะจดไว้เก็บไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่มักกะผ่านครับพี่น้องครับ ครับก็มาเบิ่งครับพี่น้องครับตัวเดียวนะครับ สำหรับพี่น้องที่มักแลนนะครับเนาะตัวเดียวนะครับ ก็ได้ดังต่อไปนี้ครับผล ชุดตัวเดียวนะครับแนวทางหวยลาวพัฒนาครับหวยวันที่ยี่สิบสองเดือนห้าปีหกเจ็ด สุดหนึ่งโตนะครับเนาะ ครับพี่น้องครับก็เบิ่งครับชุดสองโตละ ชุดสองโตตรงๆนะครับเนาะงวดที่แล้วกับเขานะครับสี่สามพี่น้องครับ วันนี้เสียตัวใดกับเบิ่งครับพี่น้องครับ นี่คือแนวทางหวยลาวพัฒนาครับหวยวันที่ยี่สิบสองครับเดือนห้าปีหกเจ็ดครับพี่น้องครับ ชุดสองตัว ตรงๆนะครับเนาะ ชุดสองตัวตรงๆนะครับ งวดที่แล้วเขาครับพี่น้องเนาะ สี่สามนะครับผม นะครับวันนี้ก็น่าสิเข้าอีกคือกันนะครับเนาะ ตัวเด่นที่สยศจับให้นะครับมีหก มีเจ็ดมีสองครับ มีหกมีเจ็ดมีสองครับถ้าพี่น้องมาเลขหกก็มีหกสองหกสามหกสี่หกหนึ่งครับ ถ้าพี่น้องมาเลขเจ็ดนะก็มีเจ็ดสามเจ็ด สองเจ็ดหนึ่งครับพี่น้องครับ ถ้ามีเลขสองนะครับเนาะห้ากับห้าแทง ห้า อ่าสองนะครับเนาะสองสองสองสามสามหนึ่งนะครับเนาะ สองสองสองสามแล้วก็ห้าหนึ่งครับพี่น้องครับ มักกะจดไว้แคปไว้ได้พี่น้องเด้อบ่มักกะผ่านได้ครับผม ทุกอย่างเฮ็ดตามสูตรตามแนวทางเนาะครับเนาะ ครับก็มาเบิ่งกันพี่น้องครับสุด สองโตตรงๆนะครับเนาะ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับหวยวันที่ ยี่สิบสองเดือนห้าปีหกเจ็ดครับพี่น้องครับ สุดสองโตตรงๆกระแดงต่อไปเลยครับพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องมักเลขหกนะครับมักมีหกสองหกสามหกหนึ่งครับ ถ้าพี่น้องมักเลขเจ็ดก็มีเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งครับถ้าพี่น้องมักเลขสองก็มีสองสองสองสามสองสองสาม แล้วก็ห้าหนึ่งครับพี่น้องครับนี่คือ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับหวยวันที่ยี่สิบสองเดือนห้าปีหกเจ็ดครับพี่น้องครับ มักกะจดไว้แคปไว้ได้พี่น้องเด้อบ่มักกะผ่านครับตัวเน้นตัวเน้นก็คือหลักสามพี่น้อง หกสามเจ็ดสามสองสามนะครับเด้อ หกสามเจ็ดสามสองสามครับ หลักสาม นะครับเนาะ ถ้ามักกะจดไว้แคปไว้ครับบ่มักกะผ่านครับผม ครับพี่น้องเมื่อแรกเป็นจะได้ครับพี่น้องครับเป็นตะเขาว่าครับคนนี้ครับพี่น้องครับ ก็ใส่วิทยาด้วยครับเด้อในการรับชมครับทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ มันบ่มีพี่หูดอกพี่น้องหวยสองตัวใดนะครับพี่น้องเนาะ ก็ใช้วิทยานะด้วยนะครับในการรับชมครับพี่น้อง นะครับเนาะ งวดที่แล้วก็ได้ถือก็ดีใจนำพี่น้องเนาะ วันนี้ก็เอาไม่นะครับผมมากะผ่านด้วยครับเด้อนะครับไปด้วยเป็น คลิปสังยศนะครับเนาะ ผมมากะผ่านด้วยครับ ทุกอย่างนะครับห้ามนำไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิทยาด้วยนะครับในการรับชมครับผม นะครับเนาะ มากะจดไว้เก็บไว้ได้พี่น้องเด้อผมมากะผ่านได้ครับผม วันนี้ก็ขอต่อไปก่อนนะพี่น้องเด้ออย่าลืมนะพี่น้องเด้อ อย่าเลื่อน ข้ามโฆษณานะครับอย่าข้ามโฆษณานะครับให้โฆษณาข้ามไปก่อนพี่น้องฟังไปก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวต้องอย่างข้ามโฆษณาครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับเด้อที่ติดตามนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับผมสวัสดีครับ